คลิปนี้นะครับผมก็มีคอนเทนต์หนึ่งนะครับที่อยากทำมานานแล้วนะครับในวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสได้มาทำมันสักทีนะทุกคนก็จะเป็นคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าเก็บ 50 กล่องในโลก 2 นะทุกคน โดยผมจะใช้เวลา 1 ชั่วโมงในการเก็บนะครับมาดูซิว่าผมจะใช้เวลากี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้นะทุกคนเราก็ไม่รู้นะครับว่าคอนเทนต์เนี่ยมันจะใช้เวลากี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันได้เลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะและในคลิปนี้นะทุกคนผมจะใช้เป็นผลประตูในการเดินทางนะครับเดี๋ยวหาผลประตูก่อนนะอยู่ไหนวะเหมือนผมไปแลกนี่ครับทุกคนเจอแล้วนะครับนี่นะผมจะกินผลประตูเลยนะทุกคนเพื่อการเดินทางของเรานะครับมันจะได้ว่องไวขึ้นนะครับโดยผมจะใช้ผลประตูนะทุกคนเป็นการว้าไปเกาะนู่นเกาะนี่นะครับถ้าผมแบบเดินเอาเนี่ยเสียเวลามากนะเกาะแม่งก็อยู่โคตรไกลเลยนะโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการจับเวลาในมือถือเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะครับกล่องที่1นะครับในคาเฟ่จะมีนะทุกคนกล่องที่2กล่องที่3แล้วก็ด้านบนมีไหม ด้านบนยังไม่เกิดนะครับเดี๋ยวไปดูด้านล่างนะครับว่าเกิดยังนะ อันนี้คือเก็บได้3กล่องแล้วนะครับ ยังไม่เกิดนะทุกคนกล่องที่4กล่องที่5กล่องที่6นะครับกล่องที่7นะครับกล่องที่8โอ้โหกล่องที่9มาอยู่ตรงนี้นะทุกคนอยู่บริเวณซอกบันไดเลยนะเกือบมองไม่เห็นนะครับกล่องที่9นะครับเหมือนจุดนี้นะครับจะมีอีกกล่องนะทุกคนเดี๋ยวผมไปหาก่อนนะมันน่าจะอยู่บริเวณด้านบนนะครับไม่รู้ว่าเจอนี่ไงครับทุกคน นี่นะครับเจอด้วยนะครับกล่องม่วงนะครับกล่องที่10นะอุ้ยทุกคนได้ตังค์ 6,600 เลยนะอย่างเยอะกล่องที่11กล่องที่12นี่ไงนี่ไง กล่องที่13นะครับกล่องที่14นะครับเหมือนด้านในจะมีอีกไหมเดี๋ยวไปดูก่อนนั่นไงเจอละนู่นนู่นเห็นปะเห็นปะกล่องที่15นะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการหาเกาะแรกเนี่ยเกาะนี้เลยนะหาหมดเลยนะคือในเกาะนี้นะครับมันจะมีอยู่15กล่องนี่แหละมั้งนะครับผมก็ไม่ได้หาละเอียดมากนะเดี๋ยวผมจะไปเกาะเกาะไหนดีทุกคนเกาะสุดท้ายเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเกาะนี้เลยนะกล่องที่16กล่องที่17นะครับกล่องที่18นะครับทุกคนเฮ้ยตอนนี้นะครับจะครบ20กล่องแล้วนะถือว่าไวมากนะครับคอนเทนต์นี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมไปดูด้านในปราสาทนะครับเผื่อมันมีนะครับห้องนี้มีแน่นอนนะครับ นี่ครับกล่องที่18 19 20นะครับโอ้โหเก็บมาได้20กล่องแล้วนะกล่องที่21นะครับอุ้ยได้ 7,000 เลยโคตรเยอะกล่องที่22นะครับทุกคนกล่องเมื่อกี้ไม่มีเลยนะคือหาทั่วแล้วและกล่องที่23เอ้ยดูหน่อยดีด้านบนเผื่อเจอผลคิสเนเกิดนะทุกคนจะได้เก็บนะครับโอ้โหดวงไม่ดีนะครับเอ้ย มึงจะกิ้งอะไรนักหนาเนี่ยกล่องที่25นะครับตอนนี้นะครับเวลาก็เดินอยู่นะทุกคนผมก็จะใช้เวลาให้ไวที่สุดแล้วก็ใช้เวลาน้อยที่สุดในการเก็บกล่องนะครับกล่องที่25นะครับกล่องที่26ของเรานะครับเจอ2กล่องนะทุกคนกล่องที่27นะครับ แล้วก็นะครับ กล่องที่ 28นั่นไง 29เฮ้ยกล่องม่วงด้วยว่ะทุกคนกล่องฟ้านะครับนี่ครับ กล่องที่ 29 นะทุกคนกล่องที่ 30 นะครับอยู่เกาะอูซบเลยนะทุกคนอยู่โคตรไกลนะครับมีแค่กล่องเดียวแค่นี้โอ้โหลงทุนเอ้ยไม่ใช่นี่หว่านี่ไงทุกคนกล่องที่ 31 นะครับเกาะอูซบนะครับมีอยู่ 2 กล่องนะผมคิดว่ามีกล่องเดียวนะเมื่อกี้โอ้โหกำลังจะโวยวายเลยอุ้ยทุกคนตรงนี้กล่องเยอะเลยนะครับดูดิกล่องเต็มเลยนะครับอยู่ที่ลงดันนะครับกล่องที่ 32 33 34 35 นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านล่างนะครับคือผมยังไม่ได้เปิดนี่หว่าลืมกล่องที่ 36 นะครับอยู่บริเวณบ้านโดฟามิงโก้เลยนะคือผมเก็บไปแล้วนะทุกคนด้านในห้องโดฟามิงโก้นะครับน่าจะไม่มีนะครับมันเป็นโล่งๆเลยนะไม่มีหรอก กล่องที่ 37 ผมว่านะครับคอนเทนต์ในวันนี้นะทุกคนก็อาจจะแบบไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับโดยในคลิปนี้นะมันอาจจะแบบไม่ใช้เวลาเยอะก็ได้นะครับในการเก็บ 50 กล่องในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรือผีนะครับนี่ไงเจอแล้วนะครับกล่องที่ 38 นะครับกล่องที่ 39 กล่องที่ 40 โอ้โหทุกคนตอนนี้นะครับผมก็เก็บมาได้ 40 กล่องแล้วนะทุกคนถือว่าไวมากนะครับและกล่องที่ 41 ของเรานะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันอีกห้องนี้ครับกล่องที่ 42 นะครับและกล่องที่ 43 กล่องที่ 45 ก็เรือผีนะทุกคนผมว่ากล่องเยอะนะครับตอนนี้ผมก็เก็บมาได้ 45 กล่องแล้วนะครับถือว่าเยอะมากนะทุกคนอีกแค่ 5 กล่องก็จะจบคอนเทนต์นี้แล้วถือว่าไวมากเฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมเจอคนขายสีฮาคินะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะคือผมอยากได้สีแดงหายากมากโอ้โหสีแดงไม่มาเลยนะคือหานานมากอยากได้มากเลยตอนนี้ในห้องครัวนะครับไม่มีกล่องเลยนะครับตอนนี้คือขาดแคลนกล่องมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูด้านล่างนะครับด้านล่างน่าจะมีกล่องแน่นอนนะเดี๋ยวลงไปดูเลยโอเคทุกคนผมจะไปเกาะต่อไปเลยนะไปที่เกาะซอมบี้นะครับเดี๋ยวดูรอบๆเกาะนะเผื่อมันมีกล่องนะครับผมจะได้เห็นนะครับเพราะว่ากล่องเนี่ยหายากมากเลยตอนนี้เก็บมาได้46กล่องละ โหไม่มีเลยเหรอวะหรือผมหาไม่เจอวะเนี่ยโอเคนะครับผมก็จะมาเก็บอยู่ที่ลงดันนะทุกคนในนี้ก็จะเป็นกล่องที่46 47 48 49นะครับโอเค และกล่องที่ 50 นะครับโอ้โหทุกคนคอนเทนต์นี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะทุกคนคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมก็คิดว่ามันไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไปนะทุกคนผมอาจจะเก็บแค่ 50 กล่องเท่านั้นนะมันเลยแบบไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะทุกคนเอาละครับและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมตั้งใจเรียนด้วยล่ะบาย